สวัสดีค่ะพวกเราคะโค้ชอัดคลิปมาแจ้งข่าวนะต้องเป็นบอกว่าเป็นข่าวอัปเดตที่เป็นข่าวด่วนนิดนึงเนาะนะคะ คลาสของคุณเมชานนะคะ Luxury Fashion นะ ตอนนี้เนี่ย โค้ชกับเมย์คุยกันด้วยความที่หลายคนเนี่ยตารางติดนะแล้วก็ขยับกันไม่รู้จะขยับคนโน้นอันนู้นคนนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเอางี้ รอบนี้นะคะเราจะเปลี่ยนจากคลาสที่เป็น onsite นะไปเรียนมาเจอกันเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะมาเรียนเป็นออนไลน์ผ่านซูมนะ ซึ่งโค้ชเชื่อว่าหลายคนน่าจะ สะดวกขึ้นนะคะ โค้ชเล่าถึงคุณเมชาให้ฟังนิดนึงนะเมย์เนี่ยเขาเป็น Image Consultant นะเป็นลูกศิษย์ของคุณคริสติน่าอองนะแล้วก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็เจาะตลาดเรื่องของแบรนด์เนมได้ต้องบอกเป็นหนึ่งใน คนยังไม่เจอในมุมเพื่อนๆที่เจาะตลาดแบรนด์เนมได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในตลาดของแบรนด์เนมเองเนี่ยเขาจะมี เทรนเนอร์ของเขาเองนะซึ่งเขาก็ไม่ค่อยให้คนนอกเข้าไปงั้นเมย์เนี่ยเขาเจาะได้เพราะว่าเขาเป็นคนเก่ง แล้วก็คลาสนี้เนี่ยจะเป็นคลาสที่ เรามาคุยกันนะในมุมของแบรนด์เนมโดยแท้ true เนี่ยมันเป็นแบบไหนงั้นใครที่ อยากจะเจาะตลาดที่เป็นองค์กรที่เป็นแบรนด์เนมหรือใครที่อยากจะเข้าถึงในกลุ่มลูกค้าที่ในกลุ่ม luxury ทั้งหลายหรือขายของที่แบบมีราคาอยากจะคุยกับลูกค้ารู้เรื่องอยากจะเข้าใจเขาเรื่องของ customer insight อะไรพวกนี้นะคะคุณบอกเลยว่าอุดมนะตอนนี้คุณเมย์เขาเตรียมสไลด์การสอนเรียบร้อยแล้วนะคะตารางของคลาสนี้จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 18 มีนาคมนะคะเป็นคลาสออนไลน์เรียนออนไลน์นะเราอยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะคะ3ชั่วโมงด้วยกันนะคะคลาสเริ่มตอนทุ่มหนึ่งนะคะทุ่มถึง4ทุ่มนะคะ1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มนะคะ3ชั่วโมงด้วยกันเนาะก็เป็นคลาสที่จะบอกว่าเป็นคลาสที่หาเรียนยากแล้วโค้ชกับเมย์ก็คือโค้ชอยากเรียนด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็เลยคุยกับเมย์บอกว่า นะ please นะ you ช่วยจัดคลาสนี้หน่อยเนาะ ราคาดีๆนะราคาในนี้เป็นราคาที่อยากจะให้ลูกศิษย์ทุกคนได้มาเรียนคลาสนี้นะคะ 4,950 บาทเลิศมากนะคลาส Luxury Fashion <laughs> ราคาเท่านี้นี่ก็บอกว่ารีบให้ไวนะ โค้ชมี special นะคะ ใครที่ลง 5 seat แรกโค้ชจะแจก Millionaire Pen เอ๊ะได้ดูสักก้อนดูสักก้อนโอ้ยนะส่งตรงถึงบ้านจะมีกล่องให้ด้วยนะคะ ผู้ชายก็จะแจกเป็นแบบนี้วิ้งวังลดลงไปหน่อยแต่ก็จะมีเพชรหัวโตประมาณแบบนี้นะคะ Millionaire Pen นะสำหรับ 5 ที่แรกใครที่ลงทะเบียนนะรีบลงให้ไวนะส่งตรงถึงบ้านเอาปากกาไปก่อนได้อุ่นใจก่อนนะคะ แล้วพบกันสำหรับ Luxury Fashion โดยคุณเมชานค่ะนี้ Speak English แต่เป็น English ที่ฟังง่ายนะคะพวกเรานะเรียนผ่านซูมนะคะ1ทุ่มถึง4ทุ่มนะคะราคาดีๆ 4,950 บาท 5 ที่แรกแจกนี่จ้ะนะ Millionaire Pen นะจ๊ะ ถ้าอยากมากพอเราต้องไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ